สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้คือการฝึกเล่าเรื่องภาษาอังกฤษนะคะ สำเนียงการออกเสียงอาจจะไม่ถูกต้องนักนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ชื่อเรื่อง A Lifeguard
A lifeguard, six months pregnant, had just returned to Florida from her vacation. When she was on duty, she swam behind the breakers for a swim parallel to the shore. She was wearing a black swimsuit, yellow cap, goggles, and a whistle around her neck. The water was murky. There was a drop-off of about four to five feet in the area she entered the water. As she began swimming, she was bumped and spun around. A shark had bitten her hand and leg as it had bumped her, and the water turned red around her. Her partner could not hear her cry for help, so she was forced to swim ashore alone, and the shark did not return. She received almost a hundred stitches in her leg, and her wrist needs several surgeries.
เรื่องมีอยู่ว่า มีเจ้าหน้าที่ผู้ช่วยเหลือชีวิตคนตกน้ำ เธอท้องหกเดือน เธอเพิ่งกลับจากการลาพักร้อน เมื่อเธอมาทำงาน เธอว่ายไปตามคลื่นลูกใหญ่ และว่ายขนานไปกับชายฝั่ง เธอสวมชุดว่ายน้ำสีดำ หมวกสีเหลือง มีแว่นว่ายน้ำ มีนกหวีดแขวนไว้ที่คอของเธอ น้ำค่อนข้างขุ่นมาก มีทางลงประมาณ สี่ถึงห้า ฟุตในพื้นที่ที่เธอลงไปในน้ำ ขณะที่เธอเริ่มว่าย เธอก็ชน เธอก็ชนเข้ากับสิ่งหนึ่งและหมุนไปรอบๆ ฉลามกัดมือแล้วก็ขาของเธอ ขณะที่มันชนกับเธอ และน้ำก็กลายเป็นสีแดงรอบๆตัวเธอ Partner ของเธอไม่ได้ยินเสียงที่เธอร้องขอความช่วยเหลือ ดังนั้นเธอต้องว่ายเข้ามาเกยฝั่งด้วยตัวเอง และฉลามก็ไม่ได้ตามเธอมา เธอได้รับการเย็บเกือบร้อยเข็มที่ที่ขาของเธอ และข้อมือของเธอก็ต้องได้รับการผ่าตัดอีกหลายครั้ง Alright, see you later. Thank you so much for watching and thank you so much for the story from ครูแบม English. Bye bye.